ครับ บรรยากาศตามคลองเฮา ไปเรื่อยๆ พุ้นครับ พี่น้องเห็นนำบ่ครับ ถืกไฟบ่ ตาเขียดครับ ผมสิซูมครับ สาวฝน เอาไหม นี่ครับ เขียดครับ ภาพอาจสิบ่ชัดแน่เด้อครับผม เพราะว่าเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นกระโดด
ได้แล้วจ้ะ
เอาไหม เอาไหม สาวฝน นี่เด้ นั่นๆๆ ในไฟข่อยนั่น
บ่เห็น
อันนี้กระเดา ครับ พี่น้องสิได้ชมสาวฝนคุบเขียดครับผม เต็มๆ พุ้นๆ อีกตัวหนึ่งพุ้น ใช่ล่ะ นู่นนั่งง่อยตาเซลดำๆ พุ้น
เพิ่งขาลาอีกแล้วจ้ะ
พอเฮ็ดต้องพันเนาะ
แม่นนะ นี่ ไป โอ้ ดอกแบบสวย
อาจจะบ่ได้ตัดขาเด้อครับผม
โอ้ บาดนี้มา หูขาเห็ดเผิ้งเขา พุ้น เห็นแต่ขา บาดนี้สิโทรปฏิทัง เต็มตาหล่นตาของแท้ อื้อหือ แข็งๆ เอาไปตัวแข็งๆ เนาะ
เห็ดเด้อครับ
แซ่บจ้ะ แซ่บ ผู้เฒ่ามัก เพิ่นว่าเป็นยาแก้เบาหวาน อู้ มันจะไปจับอึ่งหรือบ่
สิได้เบิ่งอึ่งหรือบ่พี่น้อง
อู้ ฟ้าฮ้อง
เห็ดคือมีสิ เกิดอะไร
เห็ดก็สิเต็มตาไงล่ะจ้ะพุ่น
อุ้ย ครับผม
ตัดขาเห็ดนะ
ยอดได้ยอดมัน สาวฝนกำลังคัดตัดขาครับ อันทางขานี่เป็นหยังสาวฝน
หมากไฟป่าจ้ะ
หมากไฟป่า <laughs> พี่น้องเคยชิมบ่เนาะ หมากไฟแหลกนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไฟแหลกของปีครับ
กำลังเริ่มสุก
บ่คาดคิดว่าสิหมานปานนี้เนาะสาวฝนเนาะ
แม่น ครับ เขียดแต่หมานเห็ด
<laughs> อ้าว ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันในค่ำคืนนี้สิได้อีหยังแหน่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
อ๋อ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มาพบมาพ้อกันยามมื้อแลงครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหาจับเขียด มาลองลุ้นลองเบิ่งนำกันว่าสิโชคหมานส่ำใด พี่น้องเห็นตาอีหยัง โอ้ มาสาวฝนมา นี่ครับ พามาชมบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนครับนี่ หาไปนำคลองครับผม ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันว่าสิโชคหมานส่ำใดนี่ นี่สาวฝนนี่ อีหยังนั่น นั่นละ อย่าแยงไฟใส่คักเลยติล่ะ
ไปแล้วเขียดอูบ
ฮะ
เขียดอูบบ่
นี่ครับเขียด
แม่นบ่
โอ้
อุ้ย ขอหาขายแล้ว
ครับ คุบ คุบ คุบ
แม่นบ่
โอ้ย เนาะ คุบ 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 พี่ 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 เอาแม่ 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 คุบ จังสั่นตัว
บ่ทันติล่ะซ่าง
พี่ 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 ไปละ พี่ครับ
โอ้ย ไวแฮง
คุบละหนานี่ติล่ะ คุบ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่
แม่นบ่
นี่ครับ เขียดอูบครับผม
อุ๊ย ลมไปตาฝนตกเลย
อุ้ย มาพอแล้วครับผม อื้อ ลงน้ำไปแล้ว เอาไหมเสื้อฝน เอาไหม เอาไหม เอาไหม
โปรดิวเซอร์ เอาดีๆ โปรดิวเซอร์เด้อ
เอาไหม เอาไหม เสื้อฝนน่ะ
อิหยังวะ
ไปเร็ว ไปเร็ว เอาไหม เอาไหม
แม่นเขียดอูบอยู่บ่
แม่น คุบ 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 คุบ
โอ้ย
เอาเด้อ เอาเด้อ คุบ พี่น้อง
เทื่อแรก เทื่อแรก
ถามเพิ่นน้องแพงครับ อย่าแย่งไฟใส่เด้อ
โอ้ บ่แม่น
บ่แม่นสิบ่ โอ้ย ยิงขากตัวนี้ พอแล้วครับผม เห็นนำบ่เนาะครับ เห็นนำบ่
ได้ละ
เอา เอา เอา
โอ้ย เขียดน้อยเด้อนี่
เอาแม่
เอาหยัง
อันนี้ เอาแม่
ใส่
เอาแม่ นี่ เอาแม่ แต้มแรกครับ ครับ บรรยากาศตามคลองเฮา ไปเรื่อยๆ คุณครับ พี่น้องเห็นนำบ่ครับ ถืกไฟบ่ ตาเขียดครับ ผมถึงสิซูมครับ สาวฝน เอาไหม นี่ครับ เขียดครับ ภาพอาจสิบ่ชัดแน่เด้อครับผม เพราะว่าเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นกระโดด
ได้ละจ้ะ
เอาไหม เอาไหม สาวฝน นี่ดิ นั่นๆๆ ในไฟข่อยนั่น
บ่เห็น
อันนี้กระเดา ครับ พี่น้องสิได้ชมสาวฝนคุบเขียดครับผม เต็มๆ พุ่นๆ อีกตัวหนึ่งพุ่น ใช่ล่ะ นู่นนั่งง่อยตาเซลดำๆ พุ่น การถ่ายทำสิยากลำบากแน่เด้อครับผม เพราะว่าเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ครับ ผมสิใช้วิธีการซูมครับ นี่นะครับ ตาเขียด สาวฝนจะเข้ากล้องเด้อ
ตัวนี้บ่แม่นเลย
บ่แม่น นั่นทางข้างเจ้านั่น นี่ โดดจ่อย
นี่
ใช่ล่ะ
นี่ แม่นบ่
เออ นั่นแหละ เอา ฟึบ นี่
ตัวนี้ดิ
ไหน
นี่คือหยัง เขียดตะปาด
เออ เทื่อบางครั้งภาพอาจบ่ชัดเจนเด้อ ก็ขออภัยแน่ครับ คุณครับผม อีกตัวหนึ่ง เอาไปเฮ้ย เข้าใกล้บ่ได้ครับ ตากล้อง
อุ้ย กุ้ง อุ้ย กุ้งตาเป็นแดงๆ เลย
เอาไป
ได้ล่ะ
อันนี้ละอยู่หินละ พี่ เอาละ คุบ ปึ๊บ นั่นละ พี่ทางหน้าพี่แม่นเบิด หึ
ตาเป็นแดง
พี่ครับ บรรยากาศกลางป่าใหญ่ครับผม ครับกลางคืนเด้อครับจะเป็นอย่างไรก็ท่าลุ้นเบิ่งความโศกความหมานนำกันครับ
โอ้โอ้เพิ่นอันโปรดิวเซอร์กำลังอยู่กำลังทำงาน
พี่ครับ กกไม้ใหญ่อู้อยู่ไกลๆพุ่นครับ รวมเดินทางกัน3คนครับมื้อนี้ โอ้ครับหลังจากเฮ็ดก็มีแนวให้เบิ่งอีกอยู่เด้อครับผม
เอาเรื่องขึ้นจ้ะเนาะ
ครับ เขียดครับผม หากินหาอยู่ตามธรรมชาติบ้านเฮาครับ อยู่น้ำป่าน้ำพุเด้อครับผม ตอนนี้ลมก็
ฝนสิตกนะจ๊ะ
แห้งแล้วครับ อาจสิมีสิทธิ์ได้เบิ่งอึ่งเนาะมื้อนี้เนาะฝนเนาะคันฝนตกลงมาครับ
จ้ะ
นี่ครับตอนนี้เบิ่งเขียดไปก่อนครับ
เอาทุกเขียดเลย นี่ ส่วนไม่ใช่เนาะมัน ใช่ละใช่ โอ้ พี่
ใช่เลย
ง่อยอยู่
นี่ครับ
บ้า
เห็นกันบ่เนาะเดี๋ยว นี่ครับ เอาคือปล่อย หาน้ำค่ำเลยครับฝน ตกเมื่อคืนนี่บ่ครับฝน ครับ
เพื่อนเนี่ยว่าจะได้อึ้งนะเขาจะได้มาตัด
ใช่ ครับเขียดให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะเอ้าลุย มีบ่จ้ะ คนข้างหน้าฮะ มันยังไม่ยังอยู่ด้วย
นี่ดินี่ดิ
ใช่เหรอ
นี่แม่เขียดเลย
ใช่เหรอ
เยอะจ้ะ
เอาคุณพอแล้วครับ
ถอยอีกนะ
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่าลมพัดมา เป็นสีหนาวๆเนี่ยครับผม ย่างเข้ามาเลิกเติบแล้วครับ อ่ะ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเด้อครับผมว่ามื้อนี้ฝนสิตกบ่เนาะสฝนเนาะ ว่าเราสิได้จับอึ่งให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ แต่ที่ได้รับชมก็คือเขียดเนาะสฝนเนาะ ครับลมพัดมาเรื่อยๆครับเย็นวาบๆแล้ว ครับเห็นแต่หัวแผ่ๆอยู่ซะฝน ลุย แม่นบ่แม่นจับว่างเลยครับ บ่แม่น ดีครับ โอ้ย แยงเริ่มหนักขึ้นมาแล้วครับผม
โอ้
อือฮึ แม่นหยัง
เขียด
เขียด ใส่ บางเทื่อบางครั้งแน่ คือปล่อย บางเทื่อบางครั้งอาจสิบ่ค่อยชัดเจนเด้อ ขออภัยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเต้นเร็วเนาะทุกคนเนาะ เข้าใกล้บ่ได้ครับ
บ่คือฝนตกเลย
แม่นครับ เห็นแต่ตา
จ้ะ
อ๋อครับ พอแล้วครับ บักหลายๆ บัดนี้ โอ้ย
อึ่ง
จังซี่แหม ไข่เต็มท้องบ่ซะฝน
เต็มจ้ะ
ครับ บรรยากาศ ตามคำตามคองครับ กกไม้ล้มหลายๆ ครับ
อ๋อ ตัวนี้เขียดโอบด้วยจ้ะ จุ๊บ ว้าว โอ้ เพิ่งคาร่าอีกแล้วจ้ะ
พอเฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นนะ นี่ ไป
เฮ็ดหยังครับผม
ถึงแดงข้ามก็มีบัด แดงข้ามไม่แดงรังแตก
แดงข้ามเลย
เนี่ย
ลองดูนะ
เขียดกับพวกเขียด อุ้ย เป็นเงาเลย ใส่ได้เลย ใส่ได้จ้ะ โอ้ ดอกแบบสวย
อาจจะบ่ได้ตัดขาเด้อครับผม
พออีกแล้วจ้ะ
ค่อยไปปลายขาทีหลังเนาะ
แม่น
เรื่อยๆ นั่งตัดอยู่ก็หา
แม่เขียดแม่
ของน้ำธรรมชาติ อยู่เทิงภูเด้อครับนี่ เบิ่งติล่ะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับ
โอ้ย เสียเสียจ้ะ
หากินหาอยู่แบบ
เฮ็ดของเขา
ใส่
เอาได้บ่
โอ้ย คือเฒ่าทิ่มแซวเลย หึ พี่ครับ แม่นเบิดเลย
แม่นเบิด ตัวนี้เฮ็ดของเขา
ให้สาวฝนเก็บมาเด้อครับ
เดี๋ยวก็เฮ็ดไปเรื่อยครับ
อู้ เฒ่าเฮ็ดของเขาจังซี่ล่ะ
มื้อนี้สาวฝนกะบูแฮงครับผม
อู้ ถุงคือหลาย
เดินทางกันสามคนครับ
ได้เสียงแล้วไปใหญ่เออแล้วมาใส่ โอ้ย คือว่าสิได้เป็นกระตาไปแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่ถือพ่อโต เดี๋ยวว่าจะอุบลเนาะ
ได้ละเอียงสามแย่งใส่
เจ้าให้อยู่หน่อย มันมีปลาอันนี้หลายอย่าง
บ่ทัน
โอ้ มีหอดผึ้ง
จับ เนาะ ปึ๊บ
คือของเก็บมันก็บ่ฮู้เนาะ
เพิ่งเขาจ้ะ
เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวไปเสี่ยงก่อน
บ่ได้จับเขียดแล้วจ้ะเก็บเห็ดก่อน
เดี๋ยวไปเชื่อเว้ยมันเพิ่งก่อน
ครับ
หามัน เอเล่เว้ย
อีหลี
มีผู้นำทางเด้อครับผมมื้อนี้
โอ้บานนี้มาหูขาเห็ดผึ่งเขา หุ่นเห็นแต่ขา
โอ้ยครับ
นี่ กับหมูหันเห็นขาน่ะ
เฮ้ย
เห็นบ่
แม่น
ใส่
เอาเลย
บ่เห็นเห็ด
นั่นละ
โอ้ นี่ดอกใหญ่อยู่
มีอีกบ่
มันให้เป็นช่องดอกเอาแล้ว ตัวนี้เห็ดบดดินหรือเห็ดบุกอื้อจ้ะ
เฮ้ย
ดอกนี้ บ่ได้ดูเห็ดเป็นขนาดเลย เห็ดผึ่งเขา
เห็นถึงๆอีกบ่
ใส่ แบบสวยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
โอ้ไว้ อ้าวจ้าพุ่น ผลไม้ป่าแบบดก ต้นนี้ก็แม่นได้จ้าพุ่นพุ่นพุ่นอุ้ย เก็บผลไม้ป่าเลยจ้ะมันอ้าวแผนกตรง
อุ้ย
ขึ้นอย่างเนาะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
มาเลย
อะไรกัน
เออมันก็มีโดนมาโดนหล่ะ
อ๋อแม่นบ่แม่นบ่
บางครั้งอาจพลาด แปดแหวน
บ่แม่น ผู้หับหรือผู้โยนนะผู้สงสัยเป็นผู้หับ
มันละมันสลับมันสลับ โอ้ยโยกขนาดนี้
ดกเนาะ
เออที่ทั้งที่หน่วยใหญ่
โอ้ที่สมมึงดิ
เจ้าไปกินสมแล้วนี่
ตั้งหน้าตั้งตารอ อึบ
แต่ลงมาเดี๋ยวแก้ว โอ้โดนแข่งเนาะ
เอ้ยจ้าต่ำๆนี่เอ้ย เห็ดผึ่งแดงรังแตกจ้ะบัดนี้ พี่ข้างพี่ เต็มอยู่พี่ บ่ขมเด้อจ้ะชนิดนี้ บ้านก็สิโทรปฏิทาง เต็มตาหล่นตาของแท้ แข็งแข็งอะไรตัวแข็งแข็งเนาะ
แม่นครับ เห็ดเด้อครับ
แซ่บจ้ะแซ่บผู้เฒ่ามาก เพิ่นว่าเป็นยาแก้เบาหวาน อู้ มันจะได้จับอึ่งหรือบ่
สิได้เบิ่งอึ่งแล้วบ่พี่น้อง
อู้ ฟ้าฮ้อง
เห็ดคือมีจังซี่คือเกิดหลาย
เฮ็ดก็สิเต็มตาไงล่ะจ้ะพุ่น ว้าว ตัวนี้สิคัดเอาจ้ะ เอาตัวใดเนาะ ตัวใส่ได้อยู่ดอกหนึ่ง อู้
เป็นไงล่ะ
มื่นขาสั่น โอ้ย คุณค่ะ อู้ ตัวคุณเอาไม่ได้
อุ้ย ครับผม
ตัดขาเห็ดนะ
ยอดได้ยอดมัน สาวฝนกำลังคัดตัดขาครับ อันทางขานี่เป็นหยังสาวฝน
หมากไฟป่าจ้ะ
หมากไฟป่า <laughs> พี่น้องเคยชิมบ่เนาะ หมากไฟแหลกเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไฟแหลกของปีครับ
กำลังเริ่มสุก
บ่คาดคิดว่าสิหมานปานนี้เนาะสาวฝนเนาะ
แม่น โอ้ย เขียดแต่หมานเห็ด
<laughs> เอ้า ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันในค่ำคืนนี้สิได้อีหยังแหน่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า เอาจ้ะ นี่ยอดเขียดมื้อคืนเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ บ่ได้สรุป โอ้ย ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ ฝนก็ตกแฮงจ้ะ แต่ว่าเอาฟ้าวกลับ กกไม้ล้มเป็นราวๆ เลยจ้ะในป่า อื้อ อันตรายแฮง ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ จะเป็นเขียดอูบจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวนี้ บรรยากาศหลังฝนตกจ้ะ โอ้ย เขียวงามแฮงจ้ะ นี่จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานหยังพี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า